ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลายผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆคนในเช้าของวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้นพระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมชี้ทางแสงสว่างแก่พวกเราทั้งหลายดังนี้ว่าในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์สวยงามเต็มไปด้วยสีเขียวขจีดอกไม้ป่าทุ่งหญ้าต้นไม้ลำธารโขดหิน สายน้ำที่ไหลมาใส สะอาดความเป็นธรรมชาติอย่างนี้ ใครเห็น ก็ย่อมที่จะชื่นตา ชื่นใจใครก็ปรารถนาที่จะไปอยู่ในที่แห่งนั้น และความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้ก็ย่อมแน่นอนว่าก็ต้องก่อเกิดมาจากการที่ไม่มีใครทำลาย ป่า สัตว์ป่า และ ไม่มีใคร ที่เข้าไปรบกวนในผืนป่านี้ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นี้จึงยังคง ดำรงอยู่ และเป็นอยู่ ซึ่งความสมบูรณ์เช่นนั้น ความอุดมสมบูรณ์ เมื่อได้เกิดขึ้นแล้ว ในที่ไหน ที่นั่น ย่อมสดสวย งดงาม ไม่มีใคร ที่อยากจะจากไปไหน ไม่มีใครที่อยากจะ พลัดพราก ไปอยู่ในที่อื่นๆลูกทั้งหลายเอ๋ยให้เราลองพิจารณาดูดังนี้ว่าหากมีขวดน้ำสักขวดหนึ่งใสๆแต่ถ้าน้ำในนั้นมีตะกอนบ้าง มีฝุ่นบ้างมีแมงบ้างมีสิ่งต่างๆที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นเราก็จะมองเห็น ความขุ่นของมัน สิ่งไม่ดีของมันทั้งหลายและเรา ย่อมแน่นอนว่า จะไม่ดื่มน้ำในขวดนั้น แน่นอน แม้กระทั่งนำมา เพื่อใช้ในส่วนใดๆเราก็จะไม่กระทำเช่นนั้น แน่นอนแต่หากมีขวดน้ำขวดหนึ่งที่ใส จากขวดและเรามองดูข้างใน น้ำนั้นก็ยังใสอยู่ ย่อมแน่นอนว่า เราก็จะนำน้ำนั้น มาใช้ ดื่ม ใช้ในคุณประโยชน์ต่างๆได้ โดยที่เรานั้น ไม่มีจิตที่จะลังเลสงสัย หรือคิดในสิ่งใดเลย ชีวิตของมนุษย์เรา ก็เช่นเดียวกัน หากว่าเราเป็นบุคคลหนึ่ง ที่เพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ ดูแล้วชื่นตาชื่นใจ เป็นคนที่เบิกบาน สมบูรณ์แบบตั้งแต่ จิตข้างใน ใจข้างใน กายข้างนอก ดูแล้ว น่าอยู่ใกล้ ดูแล้วน่าอยู่ด้วย ดูแล้วไม่น่าจากไปไหน ย่อมแน่นอนว่า บุคคลใด ที่ได้พบ ได้เห็น ได้อยู่กับเรา เขา ก็ย่อมที่อยาก ปรารถนา ที่จะอยู่ร่วมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นสามี ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นภรรยา เป็นใครก็ตาม บุตรหลานทั้งหลาย เขาก็ย่อมแน่นอนว่า เขา ก็อยากจะอยู่ ใกล้กับเรา อยู่ร่วมกับเรา ไม่ทอดทิ้งเราไปไหน ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงกระทำตนนั้น ให้ชุ่มฉ่ำให้จิตนั้นชื่นเย็น จึงจะมี บุคคลต่างๆในคนรอบข้างของเรานี้ ปรารถนา อยู่ร่วมกันกับเรา และความอุดมสมบูรณ์ในจิตของเรานั้น ก็ยังจะได้ช่วยเหลือ และแผ่บุญ แผ่บารมี ช่วยเหลือ จิตต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เหมือนดัง ธรรมชาติป่าเขา ที่เลี้ยงดูสัตว์เล็กสัตว์น้อย เยอะแยะมากมาย รวมถึง มนุษย์เราด้วย ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อครั้งที่ลูกรู้สึกว่า กลัวว่าสามีจะจากลูกไป ทิ้งลูกไป กลัวว่าลูก เมื่อแต่งงานแล้ว ก็จะจากลูกไป ทิ้งลูกไป กลัวระแวง ว่าสะใภ้เขยจะไม่รักลูก กลัวว่าอย่างนู้นกลัวว่าอย่างนี้ กลัวไปต่างๆนั่นนะ ให้ลูกลองทวนดูตนเถิด ว่าบัดนี้ เรานี้ ดีพอแล้วหรือยัง แล้วก็เช่นเดียวกัน ให้ทวนดูว่า เรานี้ มีบุญ มีบารมี มากพอแล้วหรือยัง ที่จะหนุนนำ และนำจิตต่างๆทั้งหลายนั้น ที่เรายังห่วงว่าเขา นั้นจะเป็นผู้หลง เป็นผู้ผิดพลาด เป็นผู้กระทำ ในสิ่งที่ เข้าไม่ถึงบุญถึงกุศล เรา ก็ต้องพิจารณาดูตนเองว่า เรามีพลังอุดมสมบูรณ์มากพอแล้วหรือยัง ที่จะหล่อเลี้ยง ดึงดูดจิตใจของเขาเหล่านั้น ให้มาอยู่ ใกล้ๆและ รับบุญ รับพลังบารมีจากเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มต้นที่เราทั้งหมด เมื่อเราเป็น ป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ย่อมที่จะมี ผู้คนปรารถนามาอยู่ ใกล้ มา เห็นมาดู มาอาศัย จงสร้างความอุดมสมบูรณ์นั้นให้เกิดขึ้น ในตัวของเราก่อนเถิด แล้วจึงจะให้ความอุดมสมบูรณ์นั้น แก่ผู้อื่น ด้วยอากาศด้วยธรรมชาติ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลาย จงกระทำเช่นนี้เถิด และก็เช่นเดียวกัน หากว่าเรานี้เป็นนักบวช เรา ก็ควรที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์เช่นนั้นในจิตเช่นเดียวกัน ปรารถนา ที่จะแผ่บุญแผ่เมตตาช่วยเหลือ ญาติบุญญาติโยม เรา ก็ต้องกระทำตน ให้เป็นนักบวช ที่เต็มไปด้วยพลังของบุญบารมี พลังของบุญกุศล และพลังนั้น ที่เปล่งออกมาจากตัวของเรา ก็จะช่วยค้ำหนุน และช่วยเหลือ ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลายนั้น เมื่อเขาได้อยู่ใกล้เรา เขาก็จะรู้สึกว่าอยู่ใกล้ความอุดมสมบูรณ์ ความชื่น บาน ความสดชื่น เหมือนอยู่ใกล้กับธรรมชาติที่สดชื่น และ น่าอยู่ด้วย น่าอยู่ร่วม น่าอยู่ใกล้ อยู่ใกล้แล้วได้อากาศที่ดี ได้มีสิ่งที่ดีค้ำหนุนชีวิตของเขา จงกระทำตนเช่นนั้นเหมือนกันเถอะลูก และ เช่นเดียวกันนะลูก หากเรานี้ เป็นขวดน้ำ ให้ลองพิจารณาดู ว่าเรานี้เป็นขวดน้ำที่ขุ่นอยู่ หรือว่าเป็นน้ำที่ใสแล้ว หากน้ำที่ขุ่นอยู่นั้น แม้ขวดจะใสขนาดไหน ย่อมดูขุ่น และไม่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ เปรียบเสมือนบุคคลหนึ่ง ถึงแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะสวยงาม จะสง่างาม จะดูดี มีฐานะร่ำรวยมี ลาภยศสรรเสริญ มีสิ่งต่างๆแต่หากเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ นิสัยไม่ดี เป็นคนที่ไม่ดีเลย ก็ไม่สามารถจะทำประโยชน์แก่ใครได้ และเมื่อคนใด ที่ได้มองเห็นข้างในแล้วย่อมไม่ปรารถนา ที่จะนำมาเพื่อทำอะไร แม้จะนำมาดื่มมากิน มาใช้ในสิ่งต่างๆก็จะไม่นำ มาใช้ เพราะมันขุ่น มีหนอนมีแมลง มีสิ่งต่างๆอยู่ข้างในนั้น เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเรานั้น เป็นบุคคลหนึ่ง ที่มีความ ใสสะอาดอยู่ในขวดน้ำนั้น แม้ขวดน้ำนั้นจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เมื่อมองดูไป โอ้ใสทั้งข้างนอกข้างใน ก็จะมีคน นำมาเพื่อดื่มเพื่อกิน เพื่อใช้สอยในคุณประโยชน์ต่างๆได้ เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นจงพิจารณา และดูตัวเองเสมอว่า เรานี้ มีคุณภาพขนาดไหนแล้วที่จะให้ประโยชน์แก่คนรอบข้าง ให้ประโยชน์กับญาติบุญญาติโยม ให้ประโยชน์กับโลกและตนเอง นักบวชทั้งหลายควรพิจารณาดูตนอยู่เสมอว่า เรานี้ยังมีสิ่งใด ที่ยังไม่ใส ยังไม่สะอาด และควรกรองน้ำนั้นอยู่เสมอ จงกระทำเช่นนี้เถิด สาธุ